สวัสดีครับผมนายชาญชาตรีจิตสนอ ผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม วันนี้ครับองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามนำโดยดรคุณากรอักษรพรหมราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามคณะผู้บริหารคณะสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามพนักงานและก็ผู้นำชุมชนนะครับเข้าร่วมพิธีมอบบ้านโครงการปรับปรุงสภาพบ้านและที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการและก็ผู้สูงอายุนะครับผมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมอบบ้านให้แก่นายอุดมจิตมหันต์ผู้พิการและก็ผู้สูงอายุนะครับบ้านเลขที่ เก้าแปดศูนย์เก้า บ้านโนนสูงนะครับหมู่ที่แปดตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในระหว่างที่สร้างบ้านนะครับผมเนื่องจากนายอุดมจิตมหันต์นะครับผู้พิการและก็ผู้สูงอายุได้เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวก่อนมีพิธีมอบบ้านนะครับผมวันนี้เราจึงมอบให้แก่ภรรยาและก็ลูกๆนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลผู้พิการและก็ผู้สูงอายุแทนนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามเองก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยครับผม
องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี จัดพิธีมอบบ้านในโครงการปรับปรุงสภาพที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการและผู้ยากไร้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม เป็นประธานมอบบ้านในโครงการปรับปรุงสภาพที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการและผู้ยากไร้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบให้กับนายอุดมจิตมหันต์ ผู้พิการและผู้สูงอายุบ้านเลขที่ เก้าแปดศูนย์เก้า บ้านโนนสูง หมู่ แปด ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นผู้พิการที่มีฐานะยากจนอยู่ในเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม มีสภาพที่อยู่อาศัยที่ทรุดโทรมไม่ถูกสุขลักษณะเนื่องจากสภาพบ้านเก่ามากแล้ว มีความลำบากในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม จึงมีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะดำเนินการได้ จึงขอสนับสนุนจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินการปรับปรุงสภาพบ้านและที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการและผู้สูงอายุให้ถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงถาวรน่าอยู่ รวมถึงลดความเสี่ยงของอันตรายที่จะเกิดขึ้น เพื่อป้องกันการพิการที่ซ้ำซ้อน และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขภายใต้ความร่วมมือของประชาชนในหมู่บ้าน
อ่าสวัสดีครับผู้ช่วยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าเชิญแนะนำตัวครับผม
อ่าครับผมครับสวัสดีครับผมนายวิวัฒน์ชัยบริบูรณ์นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านโนนสูงตำบลโพนงามอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
บ้านหลังนี้สภาพบ้านก่อนที่เราทำการปรับปรุงสภาพบ้านมีอ่าเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนนะครับสภาพบ้านนะครับก่อนจะมีการปรับปรุงนะครับพื้นที่บ้านหลังนี้นะครับช่วงฤดูฝนนะครับจะมีน้ำขังผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็คือเจ้าของบ้านเองช่วงฤดูฝนเนี่ยน้ำจะขังแล้วก็ทำให้ความเป็นอยู่นี่ลำบากนะครับก็เลยเกิดความคิดแล้วก็มีผู้นำชุมชนนะครับรวมทั้งท่านอบตเองนะครับได้ประสานไปทางเจ้าที่ของโพนงามนะครับได้มาสอดส่องดูแลนะครับในเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับผมหลังจากที่ปรับปรุงสภาพบ้านแล้วความเป็นอยู่พ่ออุดมจิตมหันต์นะสุขารักษาขึ้นไหมครับ
หลังจากมีการปรับปรุงนะครับทางสภาพบ้านนะครับก็คือ จะแตกต่างจากเมื่อก่อนมาก รวมทั้งความเป็นอยู่นะครับพ่อใหญ่อุดมและก็แม่ใหญ่บุญเกียงเนาะรวมทั้งลูกชายของของท่านเองนะครับ ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นกับผมในนามของสอบตหมู่แปดนะครับนายสวนคำพันธ์ครับ
โครงการนี้เป็นยังไงบ้างดีไหมอะไรยังไงครับผม
โครงการนี้ดีครับ อยากให้มีเรื่อยๆได้ให้เฮ็ดแบบนี้ตลอดไปครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ ขอบคุณทางนายกคุณากรสพมลาและก็ผลงานของเฮา
ขอบคุณครับท่านสมาชิกครับขอบคุณครับ ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามของเรานะครับได้มอบให้แก่ผู้พิการและก็ผู้สูงอายุภายในพื้นที่ของตำบลโพนงามของเรานะครับผมทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามนะครับยังมอบโครงการปรับปรุงสภาพบ้านและก็ที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการและก็ผู้สูงอายุนะครับอีกหนึ่งรายนะครับจะเป็นที่ไหนนั้นรอติดตามเร็วนี้ครับผม สวัสดีครับ